โอเค มาวันนี้เราทำอะไรดี ตลาดแห่งอนาคตบทนำมาพูดคุยกับมัดเลยแล้วกันโอเค มามัด
ねえ、あんたも聞いた？次の駅はピノコニーだって。
เจโร่นายได้ข่าวหรือยังสถานีต่อไป
夢みたいに綺麗な世界だって言われてるんだよね。
ของเราคือ อ่าเดี๋ยวแป๊บนะเสียงผมมันเอ็กโค เดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเสียงมันเอ็กโค โอเคไม่มีปัญหาเลยละอ่าเล่นต่อ ได้ เจโร่นายได้ข่าวหรือยังสถานีต่อไปของเราคือ เพเนอะไรคูนี่ได้ยินว่าที่นั่นเป็นโลกที่สวยงามเหมือนฝันเลยล่ะฉันแทบจะรอไม่ไหวแล้วสิ
でも車掌さん、
มันจะสวยงามยังไงว่ามึงไปแต่ละที่หายนะทั้งนั้นเลยนะ
招待状に書いてある宴の開始時間までまだ結構あるって言ってたから。
แต่ปอมปอมบอกว่าอีกนานเลยกว่าจะถึงเวลาเข้า
何して暇を潰そうかな。
ร่วมงานตามบัตรเชิญจะทำอะไรฆ่าเวลาดีล่ะ
あれ？スマホ鳴ってない？
เอมือถือดัง
グループチャット？
ใช่แชทกลุ่ม อ่ากลุ่มแชทหรือเปล่าไหนของกลุ่มไหนดัง มา บอนเนียเหรออ๋ออยากคูล่ามาจากไกลนะ ทีมคนบนรถไฟทุกคนเห็นข้อความของฉันกันไหมสวัสดีบรอเนีย อ่าฮะ เห็นแล้วไม่เจอกันนานเลยนะบรอเนีย โบรเราเป็น เอ็น วาย เอ นะบรอเนียพวกเราคิดถึงเธอมากเลยดีจังฉันยังกลัวอยู่เลยว่าทุกคนจะไม่ได้รับข้อความ ฉันรู้ว่าทุกคนยุ่งมากก็เลยจะขอพูดสั้นๆแล้วกัน อ่าโอเคเดี๋ยวขอขึ้นไปดูก่อน ช่วงนี้ฉันกำลังเตรียมงานเทศกาล อะไร โซ วอร์มอยู่นะ มันเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองดั้งเดิมของบาราดอกก่อนหน้านี้ เป็นเพราะผลกระทบจากแฟกเมนตัม เลยสั่งปิดกั้น อ่าและคำสั่งปิดกั้นก็เลยต้องหยุดจัดงานเทศกาลไปหลายปีชาวบาราดอกไม่ได้สัมผัสบรรยากาศที่แสน คึกคักของเทศกาลมานานแล้ว ถ้าทุกคนจาก Astral Express มีเวลาฉันก็อยากจะชวนทุกคนมา เข้าร่วมงานเฉลิมฉลองเทศกาล So So Warm เพื่อเป็นสักขีพยาน ต่อความสำเร็จในการฟื้นฟูมรดกด้วยกัน ต้องไปแน่ขอโทษด้วยนะครั้งหน้าไม่พลาดแน่นอนต้องไปสิทำไมจะเป็นครั้งหน้าล่ะ ไหนทำไมโบย่าไม่ตอบเลยโอเคตอบมาละ ฉันด้วยเทศกาล กับงานเฉลิมเหรอฟังแล้วเหมือนกับเป็นเวทีของพวกเราชัดๆถ้าพวกเธอมาได้ก็ดีมากๆเลย ทุกคนที่มีอ่าความคิดถึง ทุกคนที่นี่คิดถึงเหรอทำไมผมอ่านไม่ทัน โอเค ถ้าพวกเธอมาได้ก็ดีมากๆเลย ทุกคนที่นี่คิดถึงพวกเธอนะ แอดดันเหิง ยุ่งหรือเปล่า ไม่เห็นเขาพูดอะไรในกลุ่มเลย พักนี้เขากำลังเก็บตัวอยู่น่ะ คงปิดอุปกรณ์ ทิ้งไปหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวพวกเราช่วยถามให้นะ ขอบคุณนะมัส ฉันจะรอพบพวกคุณ ที่งานเฉลิมฉลองเทศกาลโซวอมนะ
炭鉱ってば
ยานมันอยู่ใกล้กันเหรอ อ๋อ มันอยู่ใกล้ดาวตรงนี้จริงด้วย
ブローニャに返事くらいしてもいいのに。
ดานเหิงนี่จริงๆเลย อย่างน้อยก็ตอบอะไรบอนเนียหน่อยสิ
ねえ、炭鉱のところに行ってみよう。
ไปเถอะพวกเราลองไปดูที่ห้องเขากัน มา ตลาดแห่งอนาคตนะตำนานนะ บทนำบทนำไม่ใช่ตำนานนะ สมองเบลอ ไป ข้ามไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง อ่า แป๊บนะ อืม
よし。
อ่าเดี๋ยวนะ โอเคน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วมั้ง โอเคมาต่อมาต่อกันมาต่อ ไปเลย มาเราจะไปคุยกับด่านเหิงกัน ด่านเหิงทำอะไรอยู่หัวอายุ มันอยู่ไหนเนี่ยโอเคเจอ
ブローニャからのメッセージ見た？
ด่านเหิงโบเนียเพิ่งส่งข้อความมาหาพวกเรานายเห็นหรือยัง
ああ、見た。
อืมเห็นแล้วล่ะ
じゃあなんで返信しないの？
งั้นทำไมนายไม่ตอบล่ะโบเนียเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของเราเชียวนะ
ブローニャはうちらの友達じゃん。
悪いが、
ขอโทษด้วยฉันแค่ไม่มีอารมณ์จะคุยน่ะ
今は世間話をする気分じゃないんだ。
หลังกลับมาจากโหลฟูฉันก็เอาแต่ขบคิดทบทวนอยู่ตลอด
ラフのことがあってから、俺もいろいろと考えて、
การเดินทางคราวนี้ค่อนข้าง
反省した。
กระทบจิตใจของฉันพอสมควร
こういうのは、
ดันหึง
ごめん、
ด้งกัว
責めるような言い方しちゃって。
ขอโทษนะเมื่อกี้ฉันพูดแรงไป
そうだよね。
จริงๆหลังจากที่เจอเรื่องราวต่างๆใน
先週であんなことがあったんだもん。
เซนชู
整理するのに時間が必要だよね。
มากมามากมายขนาดนั้น นายคงต้องการเวลาปรับอารมณ์บ้างสิดันถึง อยู่พักผ่อนบนรถไฟแล้วกัน ลองไปเปลี่ยนบรรยากาศด้วยกันดีไหม
いや、
ไม่ดีกว่าฉันขออยู่
やはり今回は列車に残ろうと思う。
พักผ่อนในรถไฟแล้วกัน
ベロブルグが祭りを開催できるようになったのはめでたいことだ。
บรนอกจัดงานเทศกาลทั้งทีถือเป็นเรื่องที่น่ายินดี
存分に楽しんでくるといい。
หวังว่าการเดินทางครั้งนี้ของพวกนายจะคุ้มค่านะ
それから、俺の代わりに
แล้วอย่าลืมทักทายเพื่อนเก่าแทนฉันด้วยล่ะ
皆に挨拶するのも忘れずにな。
うん。じゃあ炭鉱はゆっくり休んで。
ได้เลยงั้นนายก็พักผ่อนเถอะ
次の開拓は
อย่าพลาดการ
絶対に逃しちゃダメだからね。
บุกเบิกคราวหน้าเชียว
ああ、
อืม แน่นอน
約束する。
ก็เหมือนไม่พลาดเท่าไหร่อ่ะ มันก็ไปแต่แค่เดินตามข้างหลังไปเฉยๆ มันไปด้วยกันนั่นแหละ
ほんと頑固なんだから。じゃあ、
เกลี้ยกล่อมเขาไม่ได้สินะ
うちら二人で行く？
งั้นพวกเราก็ ไปแค่สองคนเหรอ
残念。
เสียดายจังอุตส่าห์ได้ไปเที่ยว
せっかく旅行気分で出かけられるっていうのに。
แบบไม่มีภาระทั้งที เขาเจออะไรในเซียนชูมาเยอะแหละนะอย่าปากเสียนะ
大丈夫大丈夫。だってヤリーロシックスは
ขนาดดาวจาริโอซิ
正確な危機を乗り越えたんだよ。
ก็ยังรอดพ้นจากสเตียรอนได้
そんなに心配しなくても
ยังจะเกิดเรื่องใหญ่อะไรได้อีก
あれ以上の騒ぎは起こらないって。
อย่ากังวลไม่เข้าเรื่องเลย
それより姫子も一緒に来てくれたらいいのに。
อืมถ้าพี่ฮิมิโกะไปกับพวกเราได้ก็ดีสิ ไม่ลองชวนคุณเวทดูล่ะ ปอมปอมล่ะ เอาใครดี เอาปอมปอมไหมเอาปอมปอม
タムは列車を勝手に離れられないって
ปอมปอมจะออกจากรถไฟศูนย์สี่ศูนย์ห้าไม่ได้เขาน่าจะเคยบอกผู้โดยสารทุกคนแล้วนี่นะ
乗客のみんなには伝えてあるはずだけど。もう授業に集中しないなんて悪い子だな。ね
อืมท่านแน่เจอตัวคน ที่ ไม่ได้ตั้งใจฟังอีกคนแล้ว
えねえ、姫子に聞いてみない？
เซโร่พวกเราลองไปถามพี่ฮิเมโกะกันดีไหม
もしかしたら一緒に来てくれるかも。
ไม่แน่ว่าเจ้าตัวอาจจะยอมไปกับพวกเราก็ได้นะ
そういえばあんたが乗車してから結構経つけど、
แต่ว่าไปในขึ้นรถไฟมานานขนาดนี้แล้วแต่ยังไม่เคยไปเที่ยวกับพี่ฮิมิโกะเลยสักครั้งใช่ไหม
まだ一度も姫子と旅に出たことないよね。ダメダメ。
ไม่ได้การแล้วปะพวกเราไปคุยกับพี่เขากัน
ほら、姫子のところに行ってみよう。
หวังว่าที่อัดไว้เสียงจะเข้านะ เสียงไม่เข้าก็ลงคลิปแม่งเปล่าๆด้วยแหละ แต่ในนี้เสียงพูดมันเข้าอยู่นะ แต่เสียงพัดลมดังมากเลย ขอกระเถิบไมค์ออกมัน เครื่องมันร้อน เพราะว่าอันนี้มันเท่าไหร่นะ ไหนพี่ฮิมิโกะ
どうしたの、みつきちゃん。ニヤニヤしちゃって。何か楽しいことでもあった？
ว่ายังไงมัดเห็นเธอยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แบบนี้ มีข่าวดีอะไรงั้นเหรอ
姫子、聞いて聞いて。
ฮิมิโกะพี่ฟังฉันนะ
ヤリーロシックスの大守護者が
ผู้พิทักษ์สูงสุดของจาเรโอซิกำลังเตรียมงานเฉลิมฉลองเทศกาล
お祭りの準備をしてるらしくて、うちらのことも招待してくれたの。
เธอชวนพวกเรา ไปสัมผัสบรรยากาศเฉลิมฉลองด้วยกันน่ะ
炭鉱は療養中でどこにも行けないから、
ด่านเหินกำลังเก็บตัวพักผ่อน ไม่ยอมไปไหน
姫子とうちらのさんにんで行かない？
เพราะงั้นพี่ไปกับพวกเราสองคนด้วยกันไหม
カカリアと戦った時だって姫子はめっちゃ力になってくれたし、
ตอนที่สู้กับโกโคเลียก่อนหน้านี้พี่ก็ช่วยเอาไว้เยอะเลยบรอนย่า
きっとブローニャも自分たちを助けてくれた人に会いたがってると思うんだよね。
ต้องอยากเจอฮีโร่ ฮีโร่อย่างพี่แน่
みつきちゃんが元気いっぱいなのは
ๆไม่แน่ล่ะ มัดถึงได้อารมณ์ดีขนาดนี้ที่แท้กำลัง
お祭りを楽しみにしていたからなのね。
ตั้งตารอเรื่องสนุกอยู่จริงๆด้วย
誘ってくれてありがとう。
ขอบคุณสำหรับคำชวนนะแต่ฉันมีงานอีกนิดหน่อย
でも少しやらなきゃいけないことがあって、
ยังไปไหนไม่ได้ฝากพวกเธอทักทายผู้พิทักษ์สูงสุดคนนั้นแทนฉันด้วยละกัน
しばらく出かけられそうにないの。大守護者の子にはヤリーロシックスでの開拓の後は
พวกเราทั้งคู่
あんたたち、
เป็นคน
あ、それから
ฮะ
炭鉱が
พวกเธอทั้งคู่เป็นคนเป็นคนสร้างร่องรอยบุกเบิกที่จาริโอซีขึ้นมา
自らの足で刻んだもの。現地の人たちの感謝の心は
แน่นอนว่าด่านเหินก็ด้วย
きちんと受け取っておくべきよ。
พวกเธอสองคนดื่มด่ำกับ
次は絶対に時間を作るから
การแสดงความขอบคุณของคนที่นั่นแล้วล่ะ
一緒に行きましょう。
ไว้รอบหน้านะ รอบหน้าฉันจะหาเวลาไปกับพวกเธอแน่นอน
ナビゲーターのスケジュールって
ตารางงานของผู้บังคับขบวน
本当にギチギチなんだね。
รถไฟ
今回はうちら二人で行くしかないか。
นี่แน่นเสมอเหลือเกินนะ ดูเหมือนรอบนี้จะมีแค่พวกเราสองคนจริงๆแล้วล่ะ
そうと決まれば早速部屋に戻って荷物をまとめよう。
นี่ อ่า ในเมื่อเป็นแบบนี้งั้นฉัน
準備が終わったらうちのところに来て。
จะไปเก็บกระเป๋าที่ห้องก่อน เซโร่นายเตรียม ตัวเสร็จแล้วก็มาหาฉันนะ กูถามจริงกูมีห้องกับเขาด้วยเหรอ เดี๋ยวห้องกูห้องไหนห้องนี้เหรอเปิดได้ไหมเปิดไปได้ อันเนี้ยเปิดไปได้ น่าจะเป็นห้องที่มิโกะกับห้องเวลของกูอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> มาไปหามัดกัน ประตูถูกล็อกอ๋อไม่ใช่นึกว่าเป็นพอดคุยอะไรกัน โอ้ทำไมแต่งเป็นชุดนี้เนี่ย โอ้ยลูกลูกสาวแต่งอะไรเนี่ยไม่โป๊ไปหน่อยลูก
新しいドレスなんだけど、どうか
เป็นยังไงเซโร่ชุดออกงานตัวใหม่ของฉันนายคิดว่ายังไงตีมน้ำแข็งเลยเจ๊โอ้โหค้าง ซื้อมาตอนไหนเนี่ยจัดเต็มสุดๆ อาหารตา
な？ずっとクローゼットで眠ってたんだ。
ชุดนี้อุดอู้อยู่ในตู้เสื้อผ้าฉันมาตลอดเลยในที่สุดก็มีโอกาสได้ใส่สักที
やっと着るチャンスが来てくれた。めったにない機会だもん。
นานๆทีจะได้ไปงานแบบนี้
ちゃんとおしゃれしていかないと。
จะไม่จัดเต็มได้ยังไงล่ะ
というかあんた、まさかその服しか持ってないの？
ว่าแต่นายคงไม่ได้ มีแค่ชุดนั้นหรอกใช่ไหมใช่แม่ให้มาชุดเดียว <laughs> แม่ให้มาชุดเดียว
うん、まあいっか。
ช่างเถอะ คิดซะว่าฉันไม่ได้พูดละกัน
一人でも身なりが整ってれば大丈夫でしょう。
ในบรรดาพวกเรามีคนสนใจภาพลักษณ์แค่คนเดียวก็พอแล้วล่ะ ไปเราไปกันเถอะ
どれどれ。パジャマ、湯たんぽ、
ไหนดูซิชุดนอน
パムのぬいぐるみ。
กระเป๋าน้ำร้อนทำไมเป็นเมนเหรอเพื่อน
うん、バッチリ。出発しよ
<laughs> กระเป๋าน้ำร้อนทำไมเป็นเมน เป็นเมนแน่เลยเอากระเป๋าน้ำร้อนไปเนี่ยกระเป๋าน้ำร้อนแล้วก็ตุ๊กตาปอมๆครบแล้วล่ะออกเดินทางได้
う。そういえば、荷物まとめるの早かったね。
ว่าแต่ทำไมนายเก็บกระเป๋าไว้จัง
持ってくものとかないの？
ไม่มีของอะไรที่ต้องเอาไปบ้านเลยเหรอ ฉันจะเอาตุ๊กตาปอมๆไปทำไมกัน relic ของฉัน relic ที่ฉันพกไว้ เป็นประเภทความเร็วทั้งนั้น เลยล่ะ
はい、嘘。
ฉันไม่เชื่อหรอกอย่ามาหลอกกันซะให้ยาก
適当なこと言わないで。さっき、ヨウおじちゃんがまとめたヤリーロシックスの観測記録を見たんだけど、
เจเดโอซิกตะกี้ฉันเห็นบันทึก สังเกตการณ์ที่คุณ หยางแชร์มา
うちらが初めて開拓した時より
เทียบกับตอนที่พวกเราไปบุกเบิกครั้งแรกอุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยของดาว
地表の平均温度がかなり上がってるみたい。
นั้นอุ่นขึ้นไม่น้อยเลยถือว่าเป็นเรื่องดีและอันตรายนะครับ
まだ過ごしやすいとは言えないけど、いい方向に向かってるサインだから、
น้ำอาจจะท่วมได้ ถึงแม้จะยังพูด
ブローニャとゼーレ、
ไม่ได้ว่าน่าอยู่แต่อย่างน้อยก็เริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นแล้ว
きっと喜ぶだろうな。
ดีใจแทนบรเนียกับเซเล่จริงๆนะ
それで、どう？
เซโร่ว่าไงพร้อมออกเดินทางหรือยัง
出発の準備はできた？
ออกเดินทางไปฉลองเทศกาลกัน เดี๋ยวผมลองออกก่อน
何？じゃあ早く行ってきて。
อ่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนถ้าเลือกอันอื่นมันจะมีประโยคของพูดอื่นไหม
さてさて。
โอเคได้แค่นี้เนาะ
イエー